านผม อันนี้คือข่าวแท้นะครับ ข่าวแท้ไม่ใช่ข่าวปลอมกัมพูชานะครับ เวลาคุณไปขอใบป.3ที่อำเภอ ไปเดินเรื่องเนี่ย คุณจะต้องไปเช็คปืนก่อนว่าปืนที่คุณจะขอเนี่ยมันมีขายหรือเปล่านะครับ ตอนนี้ที่วังบูรพา ปืนหลายตัวไม่มีขาย ในจำพวกปืนกล็อกอะทั้ง 9 มม ทั้ง 11 มม ทั้ง.22เนี่ย ปืนพวกปืนกล็อกอะไม่มีขายนะครับ กล็อก 19 เจน 3 เจนอะไรก็แล้วแต่ไม่มีขาย ถ้าเป็นของ 11 มม ก็เป็นไอ้พวกกล็อก 21 กล็อก 30 กล็อก 41เนี่ยไม่มีขายนะครับ คุณไม่ต้องไปดูเลยปืนมือหนึ่งปืนหน้าร้านปืนเจ้าของร้านไม่มีขายนะครับ คุณจะต้องไปดูปืนมือสองอ่ะคุณไปสอบถามแล้วก็ หาปืนมือสองให้ผมสักกระบอกหนึ่ง ปืนก็คือไปโอนมาจากใครก็ได้ หรือใครบอกขายอ่ะก็อาจจะมีนะครับ ถ้าคุณจะซื้อปืนพวกนี้ คุณต้องซื้อปืนมือสองนะครับ เพราะปืนหน้าร้านมันก็ไม่มี นะครับ ไม่มี ปืนหน้าร้านยังไม่มีอ่ะ คุณก็ต้องไปดูปืนตัวอื่น ปืนตัวอื่นก็มีปืนอะไรปืน CZ ปืน CZ ก็ไม่มีขายนะครับ ปืน CZ ไม่มีขายอ่ะ ทำยังไงทีนี้นะครับทำยังไง ว้าวุ่นเลยทีนี้นะครับ เวลาคุณจะซื้อเนี่ยคุณต้องไปดูที่วังบูรพาก่อนนะครับ ว่าปืนตัวไหนมีขายบ้าง คุณก็ซื้อไปก่อนนะครับ ซื้อไว้ได้ใช้นะครับอย่าไปซีเรียส ปืนกล็อกเนี่ย ไม่ต้องปืนหน้าร้านหรอกครับ ปืนชื่อเจ้าของร้านก็ไม่มีขาย นะครับ ไม่มีจริงๆนะ นอกจากว่าใครบอกขายก็ราคาก็อยู่ที่เกือบ200,000นะ160,000 170,000ประมาณนั้นแหละปืนมือสองนะ150,000ถ้าคุณจะเอาปืนพวกปืนยอดนิยมกล็อก CZ เนี่ย นะครับ มีหลายตัวที่ไม่มีขาย คุณก็ต้องซื้อเป็นปืนมือสองนะครับ เวลาคุณไปขอใบป.3เนี่ยคุณต้องระบุว่าซื้อต่อจากคนนั้นคนนี้นะครับ ทางวังบูรพาเนี่ยเขาอาจจะหาให้คุณได้นะครับ ของพรรคพวกของลูกค้าที่เขามาฝากขาย ปืนที่เขามาติดต่อขายเนี่ยเขามาติดต่อขายก็คือนะครับเขาก็ มีการนะครับแนะนำแล้วก็ลองมาคุยกัน นะครับ คุณก็ซื้อในปืนมือสองนะครับ ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ แต่ถ้าเป็นปืนมือหนึ่งไม่มีนะครับ ไม่มีนะครับ ฟังให้ชัด